ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม อันนี้แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เป็น เสาร์วันศุกร์ที่ 27 เดือนพฤศจิกายนนะครับพี่น้องเนาะปี 63 ครับสำหรับคลิปนี้ผมกะอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านโคกศรีนะครับตำบลโคกสีทองหลางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง กะ ตลาดนี้ก็อยู่เยื้องๆกับ อบต.โคกสีทองหลางแหละครับพี่น้องเนาะ ราคาวัวประจำสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องยางเข้าไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนะ ตัวขาวตัวนี้เดี๋ยวต้องไปเบิ่งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวนี้ก่อนก็แล้วกันครับพี่น้อง บ่รู้ว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่เนาะอันนี้เป็นแม่ลูกบ่ครับนี่
ขายแล้วครับ
โอ้นี่ขายแล้วเนาะครับเนาะ เหลือแต่ลูกโอ้ จริงๆนี่เป็นคู่แม่ลูกนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อเพิ่นแยกแม่แยกลูกแล้วครับพี่น้องเหลือแต่ลูกนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้ ลูกตัวนี้นะครับเนาะว่าเพิ่นจะฮ้องไว้เท่าไหร่นะครับเป็นลูกโตแม่เด้อครับเด้อไอ้จักเดือนครับงัวตัวนี้
6 เดือนครับ
6 เดือนอันนี้ฮ้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
37ครับ
37นะครับพี่น้องเด้อ37,000นะครับเนาะลักษณะก็เป็นงัวแดงเข้มๆเลยเด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเครื่องโบดเด้อหูสันๆนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ขาดำอันนี้ลูกของพ่อเด้อครับไอ้
โคมโตบ้านครับ
คมตัวบ้านนะครับตัวโตสีงามนะครับพี่น้องเด้อแดงเข้มนะครับเนาะ ห้องไว้37นะครับพี่น้องครับ อันนี้งัวเขาจากบ้านไหนครับไอ้
บ้านหนองคำดินครับ
หนองคุมดินนะครับเนาะฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
093ครับ
093
495
495
0565ครับ
0565จังแม่นี่ปล่อยไปเท่าไหร่ครับตัวนั้น
อ้อยไปทอ38เลย34 500ครับ
โอ้นี่ถ้วย34นะครับอันนี้เป็นห้อง37ก็ลองต่อรองเอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางนี่นะครับเนาะ นี่แหละ นี่นะครับเด้อสีดำๆนี่แหละครับผม นี่แหละ แยกแม่ไปแล้วนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพายางเขาไปเบิ่งโตขาวๆตัวนี้บ่รู้ว่าของผู้ใดตัวขาวนี่แม่ขาวนี่ของผู้ใดครับไอ้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับเด้อว่าแม่ขาวนี่เพิ่นจะฮ้องไว้เท่าใด
ห้อง37ครับ
ห้อง37นะครับ
2ที่เขา3 เดือน
ท้องไอ้สิเข้า3 เดือนแล้วครับอันนี้ท้องไอ้ผสมหลอดหรือผสมโตครับ
สมโตครับพอพันกับ200,000กว่าหมดแล้วครับ
ผสม โอ้ผสมพอพันธุ์นี่เป็นบามันแดงนะครับเนาะบามันแดงนะครับเด้อนี่แหละเพิ่นห้องไว้37ว่าซั่นล่ะครับพี่น้องท่านผู้ใดอยากจะได้งัวขาวอยู่นี่ท้อง เกือบ3 เดือนแล้วเพิ่นว่าครับผม นี่แหละเดี๋ยวสิพาเบิ่งท้ายนะครับเนาะ ส่วนท้ายก็จิ๋มดำนะครับเด้อตัวนี้ก็ได้ นี่นะครับก็สิให้พี่ให้น้องเบิ่งรวมๆนะครับเนาะนี่แหละรูปร่างลักษณะของ งัวแม่ขาวตัวนี้ครับผม ดูส่วนท้ายดูส่วนหางครับผม นมซีเต้าอยู่เด้อครับพี่น้องตัวนี้เนาะท่านผู้ใดนี่แหละครับหางบ่ดอกนะครับเนาะหางบ่ดอกหางบ่ขาดครับ เอา
รับประกันตำหนิครับ
เอ้ยมาขึ้นตาน้อยเถอะเว้ยอันนี้รับประกันตำหนินะครับพี่น้องครับ
ตำหนิ
งัวได้ลูกมาจากตัวหรือครับไอ้ตัวนี้
งัวสาวครับ
งัวสาวนะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
089
089
011
011
8169
8169งัวอ้ายจากบ้านไหนครับ
จอยบระบือ
จอยบอระเบิดเนาะมีรถส่งให้บ่ครับ
ครับนี่ครับ
มีครับ
ดื้อคือพญโล
ถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับเด้อ พวกงัวผูตัวนี้ก็งามอยู่ครับเดี๋ยวจังคอยไปเบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งน้ำตัวผู้ตัวนี้แหละตัวที่มันน่ะนี่คมเมื่อกี้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาดูส่วนนี้นะครับเนาะ ตัวผู้แดงๆอยู่นี่เห็นอยู่นี่สองตัวงามอยู่เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าตัวผู้แบบนี้เพิ่นจะฮ้องไว้เท่าใดเด้อครับเด้อ นี่นะครับ
มือนั้นผมเรียนสองมือมา
ไอ้ครับไอ้ตัวผู้นี่ฮ้องไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวละ37ครับ
ตัวละ37เด้อครับเป็นตัวผู้
ครับสามตัวสีขาวกับแม่น
ตัวสีขาวอยู่พุ่นก็แม่นเนาะมื้อนี้ไอ้เพิ่นมีตัวผู้มาไอ้3ตัวแล้วก็
ครับผม ครับนี่ครับแม่มันก็มีแม่สาวก็มี
ตัวละ 37 นะครับเด้อแม่มันแม่สาวของไอ้เพิ่นมีมาหลายเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งหมู่งัวผู้ตัวนี้กันครับนี่ถ้าใครอยากจะได้ไปคุ้มฝูงตัวนี้นะครับผมส้นสูงอีก440ได้เด้อครับตัวนี้เด้อ นี่แหละครับแล้วก็อีกตัวผู้ตัวนึงเนาะ แดงเข้มๆนะครับเนาะแล้วก็ตัวเท้าโบตัวนั้นนะครับพี่น้องเนาะตัวขาวตัวนั้น ห้องไว้ตัวละ37เด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไอ้เข้าไปเบิ่งกันนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้งัวแม่ทางนี้ไอ้ครับบัดนี้หมู่แม่นี่ตัวนี้เท่าไหร่แน่ครับ
แม่น้อยเนี่ยตัวละ30,000ครับ
แม่น้อยนี่คู่ไอ้ตัวตีนวลกับตัวสีแดงนี่ตัวละ30,000นะครับเด้อแม่อันนี้ท้องเนาะครับเนาะ
ท้องครับ ครับแม่นี่ท้อง
ท้
6 เดือนครับปีศาจแดง
องปีศาจแดงจักเดือนกว่าครับ
6 เดือนครับ
6 เดือนนะครับตัวนี้ห้องเท่าไหร่ครับแม่นี่
ห้อง34ครับ
ห้อง34เด้อครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวดิขาวงัวเท่านี่ติดบดนะครับเด้อพี่น้อง นี่นะครับเนาะแม่นั่น34นี่ตัวละ30เด้อครับพี่น้องครับนี่แหละถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะสีดำๆทั้งคู่นะครับเนาะส้นสูงก็สิ130ได้เด้อครับเด้อคู่นี้เนาะท่านผู้ใดอยากจะได้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันว่าของพี่นี่เพิ่นโทรศัพท์อีหยังแล้วก็ในส่วนของตัวผู้ก็มีแต่ตัวงามๆนะครับเด้อเนื้อหนังดีไอ้ตัวผู้จังสองตัวแดงๆนี่เป็นลูกของสายใดครับนี่
บ่รู้คือกันครับซื้อนำเพิ่นมาว่าหั่นไหม
บ่รู้แต่ว่าตัวสีงามนะครับฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับไอ้ครับ
ครับ 063ครับ
063
050
050
4135
4135นะครับเนาะเพิ่นมีทั้งงัวผู้งัวแม่ แม่ท้องแม่มันนะครับเนาะ จังได๋ก็ให้พี่ให้น้องโทรมาต่อรอง เอานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ่งไอ้สาวทั้งนี้ครับผมเดี๋ยวสิเบิ่งว่าจังสาวน้อยตัวแดงกับตัวสาวงามๆตัวนั้นเพิ่นจะฮ้องไว้เท่าไหร่เนาะอันนี้ของ
ตัวนั้น97ครับ
ตัวโอ้ตัวนั้น97ตัวงามตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้32ครับ
ตัวนี้32นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละลักษณะเป็นงัวแม่สาวน้อยนะครับเด้อ นี่นะครับถ้าใครอยากจะได้ตัว97ตัวนั้นเป็นลูกพ่อเด้ครับ
ลูกที่ไว้ครับ
ลูก CY096 นะครับเดี๋ยวตัวนี้งามนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวสาวไปเป็นแม่บล็อกนะครับเนาะตัวนี้ก็น่าสนแล้วครับนี่แหละหนังหนาๆย่นๆครับผม นี่ให้เบื้องหน้าใกล้ๆนะครับเนาะ ดูรูปร่างนะครับเนาะส้นสูงกับที่130ได้แล้วครับตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวจะพาดูส่วนท้ายนะครับเด้อ ส่วนท้ายจิ้มดำนี่ เงาหางก็ใหญ่ดีครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เนาะนี่แหละครับรูปร่างส่วนหางเพิ่นก็ได้ จะพาดู ฝั่งด้านนี้นะครับเด้อนี่แหละทายืนสวยเลยแหละครับตัวนี้เนาะ ลูก CY นะครับพี่น้องห้องไว้97นี่แหละครับส่วนหน้าเพิ่นก็ได้คลิปหูดำๆนะครับเด้อ นี่แหละครับถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อขอขา นี่แหละติดโบติดอย่างมานี่แหละครับพี่น้องครับ หน้าสวยๆนะครับเนาะ ไอเบอร์โทรเดียวกันมั้งครับนี่
แม่นครับแม่น
เบอร์โทรอันเดียวกันนะครับพี่น้องครับ งวดจากเดือนแล้วครับตัวนั้น
7 เดือนครับ
7 เดือนตัวใหญ่ได้แหละครับพี่น้องครับ ของไอ้คุณพี่ผู้นี้เพิ่นมีมาหลายเด้อครับเด้อนี่แหละแม่นหมดได้แหละครับถ้าพยากได้ตัวใด ก็ เลือกเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิ พาเบิ่งไอ้ แม่นี่กันแล้วกันครับ
ก็ได้หาตัวพุ่นละเงินอยู่
นี่นะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้ก็ถือว่า แดงทั้งตัวนะครับเนาะแล้วก็ติดดำเครื่องบดมาหลายเด้อครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ขีบหูดำๆนี่แหละครับผู้ใดอยากจะได้แม่นี่อีพอไปห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่39เด้อครับพี่น้องครับถ้าใครอยากจะได้อันนี้เป็นงัวสาวอยู่แม่นบ่ครับนี่ งัวสาวเด้อครับ ท่านในผสมที่เนาะครับเนาะ อันนี้นี่นะครับเด้อส่วนไอ้นมดำเด้อครับเด้อถ้าใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ งัวอีพอมีตำหนิตรงไหนบ่ครับตัวนี้บ่มีนะครับเนาะจังสี่โค้งส่วงนี่ก็ถือว่านี่เด้อครับเด้อบ่มีไอ้สี่โค้งสุดบ่มีนะครับเนาะถ้าใครสนใจอยากจะได้นะครับเนาะนี่แหละจมูกดำติบหูดำนะครับ ถ้ายางเบิ้ง บนส่วนท้ายทางนี้นะครับเนาะ ตัวนี้ก็จิ๋มดำนะครับพี่น้องครับนี่แหละ ใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ พ่อครับฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ นี่เบอร์โทรศัพท์บ่ นี่นะครับเพิ่มมีผู้อยากฮะ เอามาพ่อเพิ่มมีผู้อยากจะได้น้ำเปล่าอยู่บ้านครับ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นหาเบอร์โทรศัพท์อยู่เด้อครับเด้อ สำหรับบรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่ามีงัวพอให้พี่ให้น้องได้เลือกรับชมอยู่แล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆค่อยๆจังยางเข้าไปเบิ่งโซนพุ่นเนาะครับเนาะเหลืออีกหลายอยู่เด้อครับ เดี๋ยวให้พ่อเพิ่นหาเบอร์โทรกัน
คืนนี่ล่ะ
เห็นบ่อีพ่อ บ่เห็นแต่เอาอีพ่อจากบ้านไหนครับ ตำบลหยังครับ
หนองแวงข่วง
หนองแวงควงไอ้ศรีสมเด็จนะครับเนาะ คุณพ่ออีหยังครับ
ขอพูด
พ่อคุณนะครับพี่น้องครับศรีสมเด็จเด้อหนองแวงควงครับผม นี่นะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้โซนทางนี้ครับมีทั้งงัวผู้งัวแม่เด้อครับเด้อ จังของพ่อนี่แม่นี่ห้องเท่าไหร่ครับแม่ขาวนวลนี่
ห้อง31ครับแม่ม่านได้7 เดือนแล้ว
31 31,000นะครับพี่น้องเด้ออันนี้เป็นแม่มันนี่ได้7 เดือนแล้วท้องใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องเด้อแล้วก็ในส่วนของนมลงเลยเด้อครับผมนี่นะครับเนาะถ้าใครอยากจะได้แบบนี้อันนี้ผสมโตหรือไอ้ผสมหลอดครับพ่อ
สองตัวครับ
ผสมโตเด้อครับเด้อนี่แหละถ้าใครอยากจะได้แบบนี้เด้อตัวผู้แดงๆนี่ของพ่อปะครับ
แม่เป็นแม่กับลูกครับ
โอ้ตัวนี้แม่กับลูกนะครับคู่นี้คู่แม่ลูกผู้นะครับเนาะท่านผู้ใดอยากจะได้คู่นี้คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
ผู้นี้57,000ครับ
57,000นะครับพี่น้องครับ
แม่กับลูก
แม่กับลูกเนาะลูกจักเดือนแล้วครับตัวใหญ่สูงกว่าแม่แล้ว
ได้6 เดือนนี่แหละครับ
6 เดือนแต่ว่าสูงกว่าแม่แล้วเด้อครับเด้อไอ้แม่เพิ่นผสมไปครับนี่
อัน บัวครับมาบ้านขืน
โอ้บ่ทันได้ขึ้นนะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้คู่แม่ลูกคู่นี้นะครับแม่ลูกผู้นะครับเนาะแล้วก็ตัวแม่นวลตัวนี้ท้องใหญ่แล้วครับผม คุณพ่อฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
บอกคนนี้หัว
098 ครับ
098
221
221
5569
5569นะครับพี่น้องครับนี่ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ ตัวนวลแล้วก็คู่แม่ลูกนะครับเนาะ
เขาเบอร์นี่ละ
เบอร์ให้ไปแล้วนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้ งัวขาวทั้งนี้ครับพี่น้องครับ ไอ้แม่จังไอ้ตัวขาวตัวนี้เท่าไหร่ครับของผู้ใดของเฮาบ่
แมวของผมนี่ละ
โอ้ของไอ้คุณพี่แขก
แมวยุคอกกันละแมวยุคอกกันละจะทายไปหลายเที่ยวสิ
คุณพี่แขกนะครับเนาะ นี่นะครับตัวนี้ท้ายแล้วเนาะ จังไอ้ของเฮาตัวแดงนี่เท่าไหร่แม่ตัวผู้นี่ ตัวนี้แม่นเนาะ บ่แม่นตัวนี้
ตัวนี้29
29ตัวนี้29เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับได้29ครับผมเป็นตัวผู้นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งอันคู่แม่ลูกนะครับเนาะ
แม่นแม่ลูก65
แม่ลูกตัวแม่นะครับเนาะ ถ้าผู้ใดอยากจะได้คู่แม่ลูกเท่าไหร่ก็ครับนี่
65 65,000จ้ะ
65,000เด้อครับเด้อคันผู้ใดอยากจะได้คู่แม่ลูกแบบนี้
ห้องเปิดไว้อยู่ดอกต่อรองได้
แม่โตใหญ่เลยเด้อครับพี่น้อง ต่อรองได้นะครับเนาะคันผู้ใดสนใจอยากจะได้คู่แม่ลูกแบบนี้เด้อครับเด้อ นี่นะครับเนาะตัวนี้29นะครับ มีตัวใดอีกครับ
โคมนั่น85
โคมนั่นน่ะตัวผู้ตัวแม่ครับโคมพุ่น
ลูกทึก
ลูกตัวผู้โคมนั่น85นะครับเนาะ มีอีกบ่ครับ
มีเท่านี้
มีเท่านี้เนาะเดี๋ยวฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
087
087
214 4638จ้ะ
214 4638 โคมนั่น
พ่อฮอ ทักมาเลย
พอฮอนะครับเนาะโคมนั่นเท่าใดก็ครับแม่
85,000
85,000นะครับพี่น้องเด้อคันผู้ใดอยากจะได้โคมไหนนะครับเนาะโคมนี่ลูกแม่โคมนี่ลูกผู้นะครับเนาะก็ต่อรองเอาตามเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับจังตัวนี้นี่เป็นแม่พันธุ์ตัวใหญ่เลยเด้อครับเด้อเบิ่งเงาหางครับผม นี่แหละเงาหางอย่างใหญ่เลยแหละครับพี่น้องครับส่วนสูงก็จะ150ได้เด้อถ้าผู้ใด สนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่ออนุพงศ์จากอนุพงศ์ฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละ เราสิพาเบิ่งไอ้แม่ลูกทางนี่ไกลๆครับผม นี่นะครับเด้อคันผู้ใด อยากจะได้แบบนี้นะครับนะ นี่นะครับ ลูกคู่นี่ถ้าผู้ใด อยากจะได้นะครับพี่น้องครับเบอร์โทรกะ เบอร์เดียวกันได้กับโคมนั่นนะครับผม วันนี้สิพาเบิ่งไอ้อันนี้เป็นแม่ลูกบ่ครับพี่พ่อนี่
บ่ครับเขาจะโตครับ
คนละโตนะครับเนาะไอ้จังตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับพ่อนี่
11ครับ
61นะครับเด้อลักษณะของไอ้ แดงนี่บ่ต้องห่วงเลยครับแดงจนสิไหม้จนดำหมดแล้วครับพี่น้องแล้วก็ เครื่องบดนี่ก็มาหลายเลยครับพี่น้องเด้อออกแดงดำครับผมพ่องัวตัวนี้ผสมไปครับนี่
สมแล้วครับ
ใส่
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าใส่พ่อได้ครับพ่อ
ที่ไหว้ครับ
ใส่ CY096 นะครับนี่แหละส่วนท้ายเพิ่นเงาหางใหญ่จมลงไปเลยนะครับนี่นะครับเนาะส่วนท้ายนะครับ ท่านผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่แหละลักษณะนะครับเนาะบัดนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับพ่อตัวน้อยนี่40เท่าไหร่ก่อน47นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้หัวโล้นๆตัวนี้ก็สวยคือกันนะครับเด้อพี่น้อง นี่นะครับเนาะเป็นงัวตัวแม่สวยๆเด้อครับพี่น้องครับ47ตัวนี้สวยๆครับผม สีลักษณะกับสีแดงเข้มๆนี่แหละครับผม ท่านผู้ใดอยาก จะได้แบบนี้นะครับเนาะสีดำๆนี่แหละพี่น้องเนาะมื้อนี้คุณพ่อนี่เพิ่นมีมาให้2ตัวนะครับเนาะ นี่แหละส่วนหน้าของเพิ่นก็ได้ นี่นะครับเนาะ ถ้าใครสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสอบถามเบอร์โทรกันไว้ พ่อครับมีเบอร์โทรฝากเบอร์โทรนะครับบ่มีนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนี่ เบิ่งตัวนี้ของผู้ใดพ่อของพ่อเนาะอันนี้เป็นตัวแม่ทั้งสองเนาะ
แม่ลูก
โอ้เป็นแม่ลูกตินี่
แม่น
โอ้ลูก
ทับแล้วแม่นเทิงแล้ว
<coughs> ลูกแดงนะครับพี่น้องเด้อแม่จะออกลักษณะแม่ขาวนะครับเนาะแม่กับผสมแล้วเนาะ ผสมหลอดหรือผสมโตครับแม่น
อันนั้นผสมตัวนี่ตัวนี้หลอด
ตัวนี้หลอดลูกของพ่อได้ครับตัวนี้
โม่งจัก
จำบ่ได้นะครับเนาะ
เพราะว่าสีน้ำผลเนาะ
โอ้ตัวนั้นผสมแม่ผสมโตไว้เด้อครับพี่น้อง
ผสมตัวไว้หัวหลุนไว้หัวแดงไว้
คู่นี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
49
49
49,000
49,000เด้อครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากจะได้คู่นี้ก็ถือว่า พอต่อรองเอาอยู่ครับพี่น้อง49
ติดต่อเบอร์โทรได้
ลูกโตแม่นะครับนะจังไอ้งัวของพ่อนี่อยู่บ้านมีอีกบ่ครับ
มีอยู่ครับ
มีอีกเนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้อยู่บ้านงัวแบบใด
ที่บ้านมี 7 ตัว
อยู่บ้านมี7ตัวโอ้หลายอยู่เด้อครับพี่น้อง
แม่ลูก คนละแสนกว่ามีแม่ลูกคนละ7-8
โอ้
หมื่น70,000 กว่าก็มี
พวก งัวงามก็ถือว่างัวใหญ่แม่ลูกท่านก็มีนะครับเนาะพ่ออยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านน้องโกกับน้องแสน
โอ้ตำบลหนองแสนนะครับบ้านหนองโกนี่นะครับพี่น้อง
เคยขายประจำมาแล้วมันว่าขายเนี่ยมันโทรเอามาหลายประจำเลย
ครับ <laughs> ครับผมฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับคุณพ่อครับ
083
083
664
664
7723
7723นะซื้อคุณพ่อหยังครับ
ฮะ
คุณพ่อหยังครับ
พอผู้
ขอพูดนะครับพี่น้องเนาะ
พอเคยขายประจำนะคนมาเรานี่มันขายไป
นี่ นี่นะครับพี่น้องครับ
ราคาเราก็ซอยกันไกลกันก็เสียค่าเราซอยกันไป
ถ้าเรากับซอยกันเราก็คุยกันเอาเนาะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาดูไปเรื่อยๆครับ
แมน
วันนี้สิพาเบิ้งไอ้แม่สาวทั้งนี้ครับผมแล้วก็ครับแม่ขาวนะครับเนาะ อันนี้ไอ้ ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้29จ้า
29นะครับแม่แดงนี่เนาะอันนี้ไอผสมไหมครับเนี่ยผสมได้ไป
บ่มันงัวน้อยอยู่จ้างัวน้อยอยู่
เป็นงัวสาวงัวน้อยอยู่นะครับพี่น้องเนาะ
ตัวใหญ่
จิ้มดำๆแต่ว่ามันโตใหญ่โตสูงท้ายสูงดีเด้อครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ครับอยากจะได้29นะครับเนาะวันนี้แม่ขาวตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้25มีลูก7 เดือน
โอ้ตัวนี้25แต่ว่ามีลูกใหญ่แล้วเด้อครับพี่น้องครับลูก7 เดือนอันนี้ผสมหลอดหรือผสมโตครับแม่ครับ
ผสมโตจ้านี่
ผสมโตเด้อครับเด้อเป็นบามันแดงเนาะ นี่นะครับถ้าผู้ใดอยากจะได้เด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพายางเบิ่ง วนเบิ่งคู่นี่ครับผมนี่แหละสำหรับราคางัวมื้อนี้ก็ถือว่าพอต่อรองเอาอยู่ครับพี่น้องครับราคา เกษตรกรนี่จับต้องได้แล้วครับผมก็ต่อรองเอาเนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้ตัวใด มักตัวใดเด้อครับเด้อ แม่ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
061
061
459
459
2445
2445ขึ้นมาจากบ้านไหนครับ
บ้านโคกใหญ่แม่รัศมีจ้า
บ้านโคกใหญ่แม่รัศมีตำบลหนองม่วงบรบือเด้อครับเด้อถ้าผู้ใด
อยู่บ้านก็มีอีกสองตัวมีแต่งัวงามอยู่บ้านน่ะ
บ้านนี้เป็นมีงัวงามงัวใหญ่นะครับเนาะ
พร้อมสัตว์
โอ้อันนี้แม่นบ่ครับนี่
บ่ค่ะบ่แม่นแต่ว่าอยู่บ้านแบบนี้
ก็สิว่า แบบคู่แบบนี้นะครับเนาะ
จ้าจ้า
50,000
คู่แบบนี้เลยครับพี่น้องครับถ้าใครสนใจอยากจะได้ก็
แม่ม่านคือกันอยู่บ้าน
ว่าเบิ่งเขาข้อดีเงาแข้งขาไง
มีแม่ม่านแล้วก็แม่ มีแม่ลูก
แม่ม่านทั้งสอง
แม่ม่านทั้งสองนะครับเนาะ
ค่ะ
สีก็ได้
บ้านโคกใหญ่ตำบลหนองม่วงบรบือเด้อครับเด้อ
ติดคอติดหยังพร้อมเขาคอตีพระลุงหนวด
มื้อนี้บ่ได้เอามาเอามาสามตัว
ไอ้โตใหญ่ๆของผู้ใดครับผม
จักแค่ค่ะบ่จักจ้า
บ่รู้นะครับเนาะ แม่ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
061
061
459
459
เคยเห็น
2445จ้า
2445นะครับพี่น้องครับ
เขา
ถ้าใครสนใจนะครับ
ไทยเขาเบิ่งได้เบิ่งนี่เงาแข้งขาไงเขาคอ
นี่นะครับเนาะ
เอาไปไว้
อันนี้จะเป็น วัวของลุงหนวดนะครับพี่น้องครับ
50,000มันสีดีไหมล่ะเป็นตะเลี้ยงว่าดูหมู
ถ้าผู้ใด อยาก
ประเมินไว้ก็ต่อได้เนี่ยอยู่
จะได้แบบนี้นะครับเนาะ
ขัดไก่ก็สิ อยู่บ้านใดก็เฮา
เดี๋ยวเพิ่นกำลังคุยกันอยู่ครับ
โอ้ยบ่ไก่เอาตรงนี้มันต่อได้อยู่มันบ่ได้ไปส่งไก่
วันนี้คู่ นี้ของผู้ใดพอคู่ใหญ่ๆนี่
นี่แหละของพ่อนี่แหละ
เอา 49 นั่นลงให้เราเอา49 พอสิขายให้กับบ้านตรงนี้หูจักเบิดบ้านล่ะ
โอ้ อันนี้ของ ลุงหนวดนะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นนี่ คุยต่อรองราคากันอยู่ครับเดี๋ยวเฮาย่างทางพี่กัน
ซื้อไว้ได้ล่ะแม่นี่
นะครับ ไอ้จังงัวดำนี่ของผู้ใดครับ ของไอ้เนาะครับเนาะไอ้แม่ตัวดำนี่ไหลมันลุกขึ้นนะครับมันตัวใหญ่ส่ำใด นี่นะครับเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวดำนะครับพี่น้องครับ
ลก
ลุกโชว์ตัวลูก
ก็ได้นอนอยู่คืนน่ะยุง
ครับว่าเป็นหยัง ไอ อันนี้โอเป็นงัวผู้ตัวครับพี่น้องงัวผู้ไอ้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ว่าตัวนี้สิเรา10
พอปีไป
เดือนนี่แหละครับ
10 เดือนท่านนี่ครบขวบปีเลยครับตัวโตสูงใหญ่เลยแหละครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้
กำลังยืนห่างครับ
กำลังยืดห่างไอ้ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับไอ้ครับ
34ครับ
34,000เด้อครับพี่น้องเด้อคันผู้ใดอยากจะได้แบบนี้เป็นงัวผู้โตดำนะครับพี่น้อง
35บ่ได้ตัวกันว่า
คิดก่อน35
คัน35คิดก่อนพอเป็นห้องไป34น้อยเนาะ ถามผู้ใดอยากจะได้นะครับเด้ออันนี้คู่แม่ลูกบ่ครับนี่
33นี่ได้ว่า35คิดก่อน
ไอ้อันนี้คู่แม่ลูกบ่ครับไอ้ครับ
ครับแม่ลูก
แม่ลูกคู่นี้ห้องเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้75ครับ
คู่นี้นะ
ครับ
แยกลูกได้บ่ครับ
เมื่อใดพร้อมจะโอนให้จำไว้จักพัน
แยกได้อยู่ครับได้ราคา
เอาคันในราคาเพิ่นก็สามารถแยกลูกได้นะครับเด้อแต่ว่าคู่นี้นี่ห้องไว้35เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ไอ้
แต่เนี้ยว่าล่ะพ่อ
โอ้ลูกตัวผู้นะครับเนาะ
75
เมื่อใดพร้อมนัดอีก
ห้องไว้ 75นะครับพี่น้อง
ลูกก็บ่ได้เซานมดอก
จังโอนพ่อจะเอาบัญชีไป
ลูกยังกินนมกินดีอยู่มันบ่ครับนี่
ครับยังกินดีอยู่
พวงนมใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้ลูกตัวผู้นะครับเด้อตัวสีแดงๆครับแม่มันสมไหมครับนี่
แม่ทับที่ไว้ไว้ครับท้อง3
ครับ
เดือน
โอ้ใส่ซีไว้ไป3 เดือนนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยาก
ที่ว่าญี่ปุ่นมานะ
จะได้นะครับพี่น้องเนาะนี่แหละในส่วนของลูกเพิ่นนะครับเด้อสามารถแยกได้เด้อครับเด้อ ถ้าได้ราคากันนะครับผม
เอาไปเลยว่าจำไว้จัก
นี่แหละครับเนาะ อยู่นี่เพิ่นก็เป็นไอ้เจ้าของตลาดนี่แหละครับพี่น้อง จังไอ้วันนี้อันนี้คู่แม่ลูกบ่ครับนี่
ตัวนี้ของพ่อกวนเพิ่นอยู่
โอ้คนไหนครับ
แม่น้อยก็เอาได้
พูนใส่หมวกเพย์บอยพุ่น
โอ้ครับผม นี่นะครับเด้อพี่น้องไอ้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้ จังไอ้
บ่ลูกจมลูกหลอดบ่มีแล้วล่ะประกันได้เลยพี่น้องบ่กล้าตัวพี่น้องดอก
จังของลุงหนวดตัวนี้ก็โตงามโตใหญ่เด้อครับพี่น้องแต่แม่ตัวนี้
เนี่ยตัวนี้52
เท่าไหร่ ตัวนี้52นะครับเด้อของลุงหนวดเพิ่นนะครับเนาะ
พร้อมสัตว์
เป็นสัตว์ความผสมแล้วเนาะ
ครับพร้อมที่จะสัตว์นะปี8 เดือนแล้ว
โอ้ปี8 เดือนแล้วครับพี่น้องเนาะเอาไปยังไงก็สิเป็นสัตว์แล้วครับเป็นงัวสาวที่จะใกล้ผสมได้แล้ว
ตะกี้มันติดคอติดหยังตะกี้มัน60,000 กว่าพุ่นละ
ครับ
เป็นตะซื้อเลี้ยงบอกพี่น้องเลยล่ะ
ครับ นี่แหละครับเด้อตัวนี้ในส่วนของสีของเค
บุญชู บ่เป็นตานั่นไหม
รื่องบดเครื่องดำนี่นะครับพี่น้องเนาะนี่เด้อเพิ่นห้องไป52ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวที่รูปร่างสูงใหญ่อยู่ครับงัวสาวเนาะครับเนาะ
52 ตีไว้ เงาดีแข้งขาใหญ่ดี
กระดูกโครงสร้างนี่ขาใหญ่บ่ครับพี่น้องกระดูกใหญ่เนาะครับเนาะนี่ล่ะ
ใหญ่
บัดนี้จังไอ้แม่ลูกเป็นของไอ้ลุงหนวดบ่ครับ
อันนั้นแม่สาวทั้งคู่นี่ล่ะ
โอ้แม่สาวทั้งคู่ตินั่น
แม่นไปไทยโลด
นึกว่าแม่ลูกนึกว่าแม่ลูกพี่น้อง
เอาคนเขาเนี่ยนะ
ได้นะครับเด้อ
บ่ย่านผู้สาวก็เห็น
จั งแม่สาวตัวนี้ห้องมาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้อยากได้44
44นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละถ้าใครอยากจะได้สาวน้อยสีแดงๆเข้มๆเนื้อหนังกันถือว่าโอเคเลยแหละครับตัวนี้ก็ได้เนี่ยถ้าผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องครับ
เนี่ ยสาวน้อย
จิ้มดำๆนี่เด้อครับเด้อ 44บัดนี้แม่ใหญ่ตัวนี้แหละครับ
ขันต่อบ่ได้หลายก็เจ้าก็บ่ตัวนี้อยากได้75,000 ล้านนี่เนี่ย
อย่างนี้ 75,000ไอ้ท้องไหมครับตัวนี้
ท้องใน2 เดือนแล้ว 2 รอบแล้วมีใบพร้อม
ท้อง โอ้พันสองรอบแล้วใส่พอใดเด้อ
เอาใบมาเนี่ย
อันนี้เพิ่นมีใบมีหลอดให้เด้อครับพี่น้องตัวนี้
มีใบมีหลอดลูกมีอยู่
จิ้ มดำๆนี่นะครับเนื้อหนังโครงสร้างตัวนี้ถือว่าใหญ่ได้อล่ะ
ตะกี้มันก็ตัวละแสนพุ่นละ
150บวกนะครับตะกี้ที่
เป็นตะซื้อเลี้ยงนี่ล่ะมันบ่เล่นที่บ่ให้พี่น้องนี่
ตัวนี้ห้องไว้ 70 เท่าไหร่ครับนี่
ฮะ75
75นะครับเนาะถ้าไอ้ก้อนไอ้หนานี่ 2-3 เดือนก็สิห้องเป็น10กว่าพุ่นละครับพี่น้องตัวนี้เนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง
ไทยข้างหน้าให้เพิ่นนำเนี่ยมันมีติดด่างซื่อว่าแม่นหน้าแว่ดิ
เดี๋ยวสิพาเบิ่ง เดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้ส่วนหน้าทางนี้นะครับเนาะ
นี่มันติดด่างมันก็ติดแน่สุดตัวคันที่ว่ามันติดหลายกว่านี่
แต่ตีไว้
มันไม่หน้าเวอร์มันติดนี่ก็สิว่าบ่บอก
อันนี้ ครับอันนี้
ติดคอติดหยัง
แต่ว่าเครื่องดำ
บ่เป็นกรรมพันธุ์ดอกอัน
แต่ว่าเครื่องดำนี่มาหลายเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเนาะติดหูดำนะครับเนาะแต่ว่ามัน
ได้ขายอยู่ครับสิได้ขายอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิซื้อให้อยู่
จะหนาด่างนิดนึงเนาะเป็นปานขาวนะครับเนาะ
ฮะตัวนี้75,000 อ้ายครับ
ถ้าใคร อยากจะได้75,000เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้เนาะจังของ
ว่าแสนกว่ามาห้อง75,000
เดี๋ยวสิพาสอบถามเบอร์โทรศัพท์ของลุงหนวดกันครับวันนี้
ฮะเสื้อผ้าบ่เว้าน้องกำลังเข้ากล้องอยู่แต่มาพี่ก็หลาบุญชูโอ้บุญชู
เอา <laughs> เอาลูก เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งทางนี้นะครับพี่น้องครับ
เนี่ย
เขาห่ม
ตัวเนี่ย
ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้45ละ
ตัวนี้45เด้อครับเด้อตัวแดงๆตัวนี้
ว่าหลุน สายเลือดสิไว้นี่แต่ว่าจิตตนอดพ่อท่านมีเวลาผัวอยู่นี่
ถ้าผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ก็มีขีดตะหนอดนะครับถ้า
เขาจะว่าฉิมเดี๋ยวผูโพมันสิแม่นบ่ซั่นดิ
ไปปัวเอาครับผม นี่นะครับเนาะ
เอามีดโต้ฟันพนาน
นี่นะครับส่วนขานะครับเนาะ
ถ้าเขาเน้นน้ำในลาคนสวย
ดำๆนี่แหละครับ บัดนี้ไอ้ ตัว แม่
45ไม่ลาเอาไปไว้ฟาร์มเขานี่ บอกคนบอกแฟนมาเขาเน็ตน้ำพ่อกับบ่
บัดนี้แม่นี่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้อยากได้69,000ล้านนี่
ตัวนี้69,000เด้อครับเด้อผสมไปครับนี่
ฮะบ่ กำลังพร้อมที่สิสัตว์แล้วเพราะว่ามันล้นแขวแล้วแขวว่างสิได้หลายมันเลยโหบ
งวแขววองแล้วมั้งครับแขวล้นแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ
ล้นแขวล้นเนาะแขวว่างเนาะ
ถ้าใครอยากจะได้งัวสาวใกล้จะได้ผสมได้แล้วครับพี่น้องเนาะ
ว่ามันละอ้างดีแต่เลี้ยงคักนี่
เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ่งนะครับเนาะนี่แหละส่วนหน้าเบิ่งนะครับ
คันหัวหลุนเขาจะว่าแสนเด็ดพุ่นละ
ติบหูดำๆนะครับเนาะจมูกดำนะครับเด้อนี่แหละเบิ้งขาเบิ้งเล็บอันนี้
นม ที่เต้า
บ่มีตำหนินะครับเนาะตัวนี้เนาะ
ทกถอนบ่มีหางดอก
ทกถอนไม่มีนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้งไอ้
จกหลอดบ่มีหรอกคันมีพ่อสิบอก
ส่วนนอกตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สิสูง
แต่นี้ว่าถือโพดนั่นล่ะ
145บวกได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้เนาะนี่แหละ
แม่น อ้างดีโพนดี
ส่ วนลึงนะครับ
ลึงลางถึงเบิด
นี่ลึงก็ถือว่ามาหลายเด้อครับตัวนี้ก็ได้สิมเดี๋ยวพาส่วนไทยครับผม
งามให้พี่น้องเบิ่งเลย
สิมดำๆนะครับพี่น้องนี่แหละตัวนี้
โฆษณาให้พ่อเบิ่งก็ครับนะคนเบิ่งบ่คักคันว่า
ท้าย กว้างๆนะครับท้ายกว้างท้ายหนานะครับตัวนี้ก็ได้ ผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องตัวนี้เนาะตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ก่อนครับพ่อ
69ล้าน
69นะครับเนาะ
ต่อได้บ่ได้มองขายท่านจักหรอก
ต่อได้พูดได้
ห้องหลายขายหน่อยห้องหน่อยต่อบ่ลง
บัดนี้เลยรถรับส่งมีให้อยู่นะครับเนาะ
อันนี้ก็ล่ะ
รถมีให้อยู่นะครับเนาะรถส่ง
ม
มีให้นะครับเนาะ
ีพร้อมบริการ
บัดนี้ไอ้ฝากเบอร์โทร
093 723
ครับผม
2583
นี่แหละครับผม
ครับลุงหนวด
ลุงหนวดเพิ่นมีมาหลายตัวเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
5 โตครับ
5ตัวนะครับถ้าผู้ใดอยากจะได้ตัวใดก็เลือกเอานะครับพี่น้องครับ
กะใหญ่ว่าคันไหนนั่น
นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งไอ้โซนทางพุ่นครับโซนทาง
เสีย โตแล้วอยู่หันซื้อเนี่ยจะเอาออกมากระจายเนี่ยมันอยู่นั่นผู้เดียวหลาย
งวน โซนทางงวน น้อย ทางพุ่นเนาะครับเนาะงัวแบบมินินะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ่งกันเนาะ ว่างัวทางมินิทางนี้จะเปิดไว้เท่าไหร่แน่นะครับเนาะก็สิมีของ คุณพ่ออเนกล่ะครับผม โอ้แม่นี่ก็โตใหญ่ครับแต่ว่าบ่รู้ว่าของผู้ใดนะอันนี้ของ อันนี้ผู้เมื่อกี้นะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้ งัวมินิทางนี้นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นโซนงัวของคุณพ่ออเนกแล้วครับผม พ่อครับพาเบิ่งงัวนะครับมื้อนี้
เอาแม่บุญชั่ว นี่ละตัวละ20,000โลนี่
ตัวแดง ตัว
25,000คู่นี่
คู่แดงนี่ 25,000 เด้อครับตัวละ
ตัวละ25,000
25,000เด้อครับเด้อ
หมูนั่นตัวละจัง9,500 9,500 ขาว
ตัว หมู3ตัวนี่บ่ครับนี่
แม่นเบิดอยู่หั่น
โอ้แม่นหมดหมูนี่ 19,500 เด้อครับพี่น้องเด้อของ
มีอยู่5ตัว
โอ้อันนี้มี5ตัวนี่ 19,500 นะครับ
ถึง 20,000หมูนี่
ถ้าผู้ใดอยากจะได้เนาะ5ตัวนี่บ่ถึง 20,000 นะครับ
25,000แต่2
19,500นะครับหาตัวนี้นะครับเนาะก็สิมีแม่แดง
ตัวนั้น 17,500นึงซ้ำ
โอ้ ตัวนี้ 17,500ซ้ำพี่น้องนี่
เออถือโกโมแมน
ถือโกมูเนาะครับเนาะหมูนี่ 19,500เป็นงัวแม่
แมนหนึ่งสองสามสี่ตัว
สี่ตัวขาวๆนี่นะครับเนาะเป็นงัวแม่ทั้งหมดนะครับเด้อ
แมนแมนเนี่ยงามงามสำเนียงบนชั่ว
ครับมีตัวสวยๆครับนี่พอ
ค่ากับพ่อได้ค่ากับสบายกระเป๋า
สบายกระเป๋ามีรถส่งให้พร้อมครับพี่น้อง
แมนมีรถส่งพร้อม
ถ้าผู้ใดอยากได้ของคุณพ่อนี่จากรักภักดี
เอาเบิดรถเนี่ยเอาเบิดเจ็ดตัวนี่รถ
7ตัวนี่มีพิเศษให้ได้ครับพี่น้องเด้อมี
มีพิเศษอีกซ้ำ
ขันเหมาแบบ7ตัวตัวแม่ทั้งหมดนะพ่อเนาะมีพิเศษให้พร้อมรถรับส่งให้แล้วก็ในส่วนของงัวงามงัวใหญ่ก็อยู่ฟาร์มมีนะครับขอไปเบิ่งได้นะครับเนาะจากรักภักดีฟาร์มนะครับของคุณพ่อ
แมนตัวแม่ทั้งเบิด แมน โยฟาร์ม มีครับมี
พ่ออเนกนะครับเนาะ
ครับ
พ่อครับฝากเบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้อง ครับ
086-855-5328
นี่แหละครับพี่น้องในส่วนของวัวราคามินิของคุณพ่อเนี่ยก็ยังคงมีมาให้พี่ให้น้องอยู่ประจำคือเก่าเด้อครับเด้อ
ครับติดต่อได้ครับ ครับ บ่เกิน100 กิโลนี่ส่งฟรี
ไม่เกิน100 กิโลส่งฟรีนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวใดนะครับเนาะ ก็ให้พี่ให้น้องเบิ้งจากคลิปแล้วก็เบอร์โทรผมก็ขอไว้ให้แล้วนะครับพี่น้องครับในส่วนรายละเอียดของงัวตัวใดนี่ผมที่อาจจะสอบถามรายละเอียดนะครับเด้อก็ให้พี่น้องนี่โทรสอบถามกับเจ้าของงัวเพิ่นเองนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเว้าหลายมันก็สิได้เบิ่งงัวหน่อยครับพี่น้องเนาะก็เลยพยายามให้พี่ให้น้องเบิ่ง ไปหลายๆตัวครับผมนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับก็คลิปหน้าสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอยู่คอกใดไปฟาร์มใดไปตลาดแห่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามไว้แล้วกันครับผมนี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมสำหรับเช้าวันศุกร์ที่27 เดือนพฤศจิกายนนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องเด้อนี่นะครับสวัสดีครับ